สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนตั๊กแตนชลดาลุคใหม่เผยความปังเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวที่ตอนนี้เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลอย่างมากโดยเธอนั้นได้หันมารักษาสุขภาพตัวเองเล่นทำเอาชาวโซเชียลตะลึงด้วยความอยากรู้กันเป็นแถวแม้ก่อนหน้านี้นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อตั๊กแตนชลดาจะเจอปัญหาชีวิตคู่จนกลายเป็นข่าวใหญ่โตแต่เจ้าตัวก็สามารถผ่านอุปสรรคและก้าวผ่านประเด็นพูดถึงมาได้อย่างฉลุยพร้อมทั้งเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ลุกขึ้นมาแต่งหน้าเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวกลายเป็นสาวสวยสุดแซ่บสวยเป๊ะเพิ่มดีกรีความแซ่บขึ้นทุกวันเลยก็ว่าได้เมื่อได้เห็นลูกทุ่งสาวชื่อดังตั๊กแตนชลดาออกมาโพสต์ข้อความตอบกลับรัวๆบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวจนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัวกันแน่ก่อนที่ตั๊กแตนจะออกมาเผยเคล็ดลับที่ทำให้น้ำหนักตัวลดสิบห้ากิโลภายในระยะเวลาแค่สองเดือนว่าน้ำหนักลดสิบห้ากิโลกรัมในระยะเวลาสองเดือนจากตอนแรกเจ็ดสิบหกตอนนี้เหลือห้าสิบแปดเคล็ดลับคุมน้ำหนักคือยังคงทานปกติแต่งดน้ำอัดลมกับพวกของทอดแต่ถ้าลดไม่ได้ให้ค่อยๆลดแป้งแทนล่าสุดตั๊กแตนได้ปล่อยความปังลงอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้งพร้อมโชว์ความแซ่บเผยความสวยเพิ่มขึ้นเล่นเอาชาวโซเชียลนั้นต้องตะลึงเข้ามากดไลค์กันถล่มทลายทำเอา ไอ จี แทบแตกไม่ได้พักงานนี้บอกเลยว่าเบาบางแล้วแซ่บเวอร์มองมุมไหนก็เป๊ะปังทุกองศาจริงๆยกให้เป็นตัวแม่ในพศนี้ไปเลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ